นะ ก็ยังนี้ไปถึงกำลัง
ดวงดาวดวงดาว ดูรูเจ็ดเนาะ ดูรูเจ็ดคุณแม่ไป เท่าไหร่ เจ็ดสิบ ต้องทอดเหรออ่ะขายติ๊บสิบบาท ขายติ๊บสิบบาท <laughs> ดูรูเจ็ดนะคะ ไม่มีกินเลย มันมีหลายน้ำก็หน้าร้านเชือกละถุงสี่ถุงอ่ะเลือกเลือกเอาเชือกละถุงเชือกละถุงหน้าร้านคุณแม่น้อง
ง่ายเชื่อกระทุก
เชือกละถุงจากคุณแม่น้องนะคะ
ไปให้บัวงา
เอาเชือกละถุงป้อนให้หน่อยไหนคนจัดออเดอร์ ทำไมกัดเราวาวุ่นมากเลยวันนี้เดินไปเดินมา <laughs> ขอบคุณนะคะแม่น้องจ๋ากลับขอบคุณค่ะ
ไอ้มันแก้วไอ้มันแก้ว ปิดมันจ้าว่ามันแก้วปิด เออจ้าเยอะ ใส่ขยะ ตะกร้าสีชมพู แน่งอแน่ไอ้วันระเบิดแน่น่ะเครียดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะโทษหนึ่ง
เอามันแก้วแก้ว ไม่เอาหมูสองตัว
มีเฉพาะน้ำแยกขายไหมมีค่ะคุณแม่น้ำแยกขายมีนะคะ มีอยู่ห้าสิบห้าขวด ไม่ใช่เจ็ดสิบเท่าไหร่นะเจ็ดสิบกว่าขวด มีค่ะแม่บี ท่านไหนจะไปกับรถก็ได้นะคะยี่สิบขวดค่ะแจกไปก่อน ไปเอาน้ำในตู้เย็นยี่สิบขวดแจกก่อน ขอบพระคุณแม่บีนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ท่านไหนอยากจะไปส่งอ